สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ Car Insight ช่องของเราที่รวบรวมรีวิวรถรุ่นใหม่จากทั่วโลกทั้งสเปค เทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อช่วยให้คุณเลือกซื้อรถที่เหมาะกับตัวเองได้อย่างมั่นใจ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Subaru Legacy สองพันยี่สิบหก รถซีดานขนาดกลางรุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังคงเอกลักษณ์ของ Subaru เอาไว้อย่างครบถ้วน ทั้งเรื่องระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อสมดุล เครื่องยนต์บ็อกเซอร์และระบบความปลอดภัย EyeSight ที่พัฒนาไปอีกขั้น Subaru Legacy สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ปรับให้ทันสมัยขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กระจังหน้าดีไซน์ใหม่มีขนาดใหญ่ขึ้น เสริมความดุดันและทันสมัยเส้นสายของฝากระโปรงดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไฟหน้า แอล อี ดี แบบใหม่มีรูปทรงเฉียบคมพร้อมไฟ daylight ที่ต่อเนื่องกับกระจังหน้า เสริมภาพลักษณ์ความมั่นใจทั้งกลางวันและกลางคืน ด้านข้างของตัวรถมีเส้นคาดที่เน้นความยาวของตัวรถ ช่วยเพิ่มความหรูหราและสง่างาม ส่วนด้านหลังมีไฟท้าย แอล อี ดี แบบเรียวยาวเชื่อมต่อทั้งสองฝั่งกันอย่างมีมิติ ฝากระโปรงท้ายเปิดด้วยระบบไฟฟ้า เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ภายในห้องโดยสารของ Subaru Legacy สองพันยี่สิบหก ยังคงแนวคิดความสะดวกสบายความปลอดภัยและความเรียบหรูเอาไว้ได้อย่างลงตัว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงใหม่กระชับมือพร้อมระบบทำความร้อนและปุ่มควบคุมระบบช่วยขับขี่ เบาะนั่งปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง หุ้มด้วยวัสดุหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบอุ่นเบาะและระบบระบายอากาศในบางรุ่น หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาดใหญ่ สิบเอ็ดจุดหก นิ้วเป็นแนวตั้งรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เต็มรูปแบบพร้อมระบบเสียงจาก Harman Kardon ในรุ่นสูงสุดให้คุณเพลิดเพลินทุกการเดินทาง ในด้านเครื่องยนต์ Subaru Legacy สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ สี่ สูบขนาด สองจุดห้า ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าจับคู่กับเกียร์ ซี วี ที ที่ปรับจูนมาอย่างนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน และรุ่น เอ็กซ์ ที ที่มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยหกสิบ แรงม้า ซึ่งเหมาะกับผู้ที่ต้องการสมรรถนะมากขึ้นในการขับขี่ที่ตอบสนองได้อย่างทันใจทุกรูปแบบท้องถนน ทั้งสองรุ่นยังคงเอกลักษณ์ของ Subaru ด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Symmetrical เอ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยให้เกาะถนนและควบคุมทิศทางได้อย่างมั่นใจแม้ในสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ระบบความปลอดภัยใน Subaru Legacy สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงใหม่ด้วย EyeSight Generation ล่าสุดเพิ่มกล้องมุมกว้างมากขึ้นและเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบคันที่แม่นยำขึ้นกว่าเดิม ทำให้ระบบช่วยเบรกก่อนการชนการควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ทำงานได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น มีระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยถอยจอดและระบบช่วยเบรกขณะถอยหลัง กล้องรอบคันช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นทุกมุมรอบรถได้ชัดเจนขึ้นกว่าที่เคย นอกจากเรื่องความปลอดภัยแล้ว Subaru Legacy สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจเรื่องความเงียบภายในห้องโดยสารมากขึ้น มีการเพิ่มฉนวนกันเสียงบริเวณพื้นรถและประตู ใช้วัสดุดูดซับเสียงรบกวนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้การเดินทางยาวนานเต็มไปด้วยความผ่อนคลาย และแม้จะเป็นรถซีดานแต่พื้นที่ด้านหลังของตัวรถยังคงสามารถจุสัมภาระได้มากพอสำหรับการเดินทางไกล หรือใช้งานในชีวิตประจำวันของครอบครัวได้อย่างสะดวก สำหรับการควบคุม Subaru Legacy สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถที่ให้ความมั่นใจสูงการบังคับพวงมาลัยแม่นยำช่วงล่างหนึบนุ่มพอเหมาะให้ความสมดุลระหว่างความสปอร์ตและความสบาย ซึ่งทำให้รถรุ่นนี้เหมาะกับทั้งผู้ใช้ในเมืองและต่างจังหวัด หรือแม้กระทั่งผู้ที่เดินทางข้ามจังหวัดบ่อยๆ ก็ยังตอบโจทย์เรื่องความประหยัด สมรรถนะและความปลอดภัยได้ครบในคันเดียว Subaru Legacy สองพันยี่สิบหก เป็นรถซีดานที่ยังคงความคลาสสิกของ Subaru ไว้อย่างครบถ้วน พร้อมเสริมเทคโนโลยีและความปลอดภัยให้ทันยุคทันสมัยมากยิ่งขึ้น ใครที่ชื่นชอบรถขับดีทนทานมีเอกลักษณ์ด้านระบบขับเคลื่อนและเน้นความปลอดภัย รถรุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานที่ขับแล้วมั่นใจได้ทุกเส้นทาง ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Insight ของเราไว้เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆและการอัปเดตเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วโลก เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ